สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC สาวน้อย สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋ง สวัสดี FC สู่คู่สุคนนะครับผม มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับกับวัน JO วัน Official ครับเมื่อนี้ก็เป็น เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ กลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับก็บ่มีอย่างไรมื้อนี้ครับมื้อนี้มาเป็นกำลังใจให้กับ ทุกท่านที่กำลัง ทำงานครับผม กำลังสิเริ่มงานวันนี้ครับ เริ่มงานเช้าวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ มาเป็นกำลังใจครับ บางคนก็ มีกิจการเป็นของเจ้าของ บางคนก็เป็นลูกจ้าง หรือบางคนก็ขับรถขับลาส่งของเนาะครับเนาะ จังใดก็ขอเป็นกำลังใจให้ครับ แต่ขับรถก็ขอให้เดินทางปลอดภัย ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยครับ สำหรับ คนที่เฮ็ดงานครับ แต่ถ้าผู้ใด ท้อก็ท้อได้แต่อย่าถอยนะครับเด้อท้อได้แต่อย่าถอยครับสู้ต่อไป ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่มีกินเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีเงินหมู่พวกก็บ่มีนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องสู้ต่อไป ให้นึกถึงคนที่บ่มีกว่าเฮาเขาก็ยังสู้ มิฉะนั้น การเฮ็ดงานเฮาเฮาก็สู้ครับสู้อย่างเต็มที่ครับนี่เนาะ ก็คือจังน้องอุ๋งอิ๋งเห็นบ่แต่ก่อนก็บ่มีนะครับ น้องเพิ่นก็สู้มา จนซุมื้อนี้เพิ่นก็ประสบความสำเร็จครับ มิฉะนั้นเฮาก็สู้กันไปครับเป็นกำลังใจให้ทุกทุกคนในการเฮ็ดงานครับ อย่าท้อครับ แล้วก็อย่าถอยครับ ขอให้มีกำลังใจทำงาน บ่ว่างานสิหนักหรือ งานสิเบาหรือ สิลำบากปานใดครับสู้เท่านั้นครับพี่น้อง นั่นแหละครับมื้อนี้ก็มาเป็นกำลังใจขอให้ทุกคน เฮ็ดงานอย่างมีความสุขครับ ขอให้ร่ำๆรวยๆก็แล้วกันครับทุกคนครับ ขอให้มีโชคมีชัยในการทำงานครับพี่น้องเนาะ ก็ บ่มีหยังไรครับมื้อนี้มาเป็นกำลังใจครับผม อยากเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้อง เท่านั้นแหละครับผม อย่างไรก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้ครับเด้อกดติดตามคลิปให้แน่ๆครับ กดติดตามช่อง วัน JO วัน Official ครับพี่น้อง ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับพบกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ